วิธีการในการที่จะให้ ทางซีกของตัวเองดูดีนะเรื่องคลิปเรื่องบทสัมภาษณ์บางทีก็ตัดมาเฉพาะบางช่วงบางตอนที่ตัวเองได้ประโยชน์แต่ว่าฉบับเต็มไม่ได้ใส่มานะหรือภาพข่าวหรืออะไรก็ตามเนี่ยเพราะฉะนั้นเรื่องอย่างนี้บางครั้งบางคราวมันต้องดูกันยาวๆดูกันรอบด้านนะฮะจะไปตัดสินใจเพียงแค่คลิปสั้นๆหรือเหตุการณ์สั้นๆเพราะว่าทั้งหมดมันอาจจะตรงกันข้ามมันอาจจะไม่เหมือนกันเลยก็อาจจะเป็นได้นะครับนี่ก็คือเรื่องสถานการณ์ทางด้านการเมืองฮะเราก็เกาะติดกันอย่างต่อเนื่องแหละนะฮะเพราะว่าไปไปมาก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าปีนี้เนี่ย กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยก็คงจะเขาดาวฉลองปีใหม่กันที่กรุงเทพนี่แหละขณะที่ชาวกรุงเทพมหานครฝ่ายที่อาจจะสนับสนุนกลุ่มผู้ชุมนุมก็คงจะไปร่วมด้วย แต่ว่าฝ่ายที่อาจจะรู้สึกเบื่อเหลือเกินมันเหตุการณ์มันวุ่นวายวุ่นวายไม่จบสิ้นก็คงจะทยอยเดินทางออกต่างจังหวัดนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนับจากนี้ไปแต่ว่าหลังเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ทุกคนก็จะกลับมาสู่สภาพปกติธรรมดาเหมือนเดิมแล้วฮะ อันนี้ก็คือข้อเท็จจริงคือความจริงที่เราต้องเตรียมพร้อมในการที่จะเผชิญหน้ากับมันนะเอาล่ะไปที่คุณหลานย่าโมครับสวัสดีครับคุณหลานย่าโมครับ
สวัสดีครับคุณประจักษ์ครับผม
<coughs> ครับ คุณหลานย่าโมในปีใหม่เนี่ยจะหยุดกับเขาหรือเปล่าจะไปเที่ยวกับเขาหรือเปล่า
มันจริงๆก็มีโครงการจะเที่ยวครับแต่ ดูแล้วมันไม่สนุกหนึ่ง รถเยอะ หาที่พักที่จอดรถลำบากที่กินที่อะไรลำบากเยอะแยะแล้วบ้านเมืองก็วุ่นวาย
ครับ
แล้วคนที่มีตังตอนนี้
พูดคล้ายๆกับว่าจะไม่ไปไหนจะปักหลักอยู่แถวโคราชใช่ไหมปีใหม่เนี่ย
ผมจะดูสถานการณ์ในโคราชแล้วก็มีตอนนี้ผอ.โรงพยาบาลมหาราชบอกจะออกมาต่อต้านกีดกันพวกสมัครสสเขาก็ไม่รู้เป็นหนักหัวอะไรแกผมก็ไม่เข้าใจแก
เป็นผอ.โรงพยาบาล
ผอ.โรงพยาบาลมหาราช
ครับแล้วก็ ต่อต้านการรับสมัครเลือกตั้ง
ครับจะมาต่อต้านแล้วจะมาปิดอาคารเต็มนตินนันถูรานนท์เพราะว่าตรงนั้นมันเป็นกกต.จังหวัดนครราชสีมาเขา
ก็แสดงว่าผอ.อย่าไปเอ่ยชื่อเขาจะไปเอ่ยโรงพยาบาลเลยแสดงว่าเขาก็สนับสนุนคุณสุเทพอยู่สิ
ครับผมก็เข้าใจได้ว่าสนับสนุนแต่จริงๆมันคำว่าคำสนับสนุนเนี่ยคำว่ารักกันเนี่ยจะรักฝ่ายไหนรักอะไรก็ปล่อยให้เข้าไปรักแล้วเราไม่ว่าแต่อย่ามาขัดขวางอีกฝ่ายที่เขาจะต้องการบริหารบ้านเมือง
อืม อืม อืมอืมอืม ครับ
จริงๆมัน
ในเชิงการเมืองมันเป็นอย่างนี้แหละคุณหยานยะโม บางทีถ้าเกิดว่าต่างฝ่ายต่างรักต่างฝ่ายต่างชังถ้าไม่พยายามที่จะกันแนกกันแหนพยายามที่จะหาอะไรมา
ครับ ครับ
กระทบกระทั่งหรือว่าไป เปรียบเปยหรือว่ากันแนกกันแหนกระทบชิ่งไปถึงคนอื่นบ้างบางทีมันก็ไม่สนุกอ่ะ
ครับ จริงๆผมยัง รอให้สิทธิ์ให้เกียรติกันทุกคนเนาะเขาก็เป็นถึงระดับนู้นเพราะผมก็เป็นมนุษย์เหมือนกันคนเราเป็นคนเหมือนกันทำไมต้องไปกีดกันกัน
ครับ อืม ครับ
ผมไม่เข้าใจตรงนี้นะครับคุณประจักษ์เพราะว่ามันก็เป็นคนไทยเหมือนกันทำมาหากินเหมือนกันพวกเราก็อยู่กันแบบ
อ่าอ่า
ทางใครทางมันไม่ดีเหรือใครมีหน้าที่ทำอะไรก็ทำกันไปไม่ดีกว่าเหรือครับตรงนี้
ครับ อืมอืมอืม ครับก็อาจจะมีจำนวนหนึ่งอ่ะคุณหลานยโมเป็นอย่างนี้แหละแต่ว่าคนอีกจำนวนหนึ่งเนี่ยเขาก็ รู้ว่าควรจะทำอะไรอาจจะมีมุมมองที่ต่างกันออกไปก็ถือเป็นเรื่องปกตินะสังคมประชาธิปไตยไม่เป็นไรหรอกเราก็ค่อยๆค่อยๆให้มันคลี่คลายไปเรื่อยๆอาศัยเวลาบ้างอย่าไปเร่งรัดมากจนเกินไป
เข้าใจได้ครับแต่ว่าเช่น
อืม
คำว่าประชาธิปไตยคุณประจักษ์เราต้องไม่ทำร้ายกันเราต้องให้เกียรติกันเราให้แสดงความคิดเห็นกันเราไม่ใช่ไปอาวุธเข่นฆ่ากันอย่างนี้
อืม ครับคือเราเคารพสิทธิคนอื่นเท่าที่
อย่างเช่นผมดูข่าวอยู่ตอนนี้ ดูภาพตอนนี้น่ะอย่างตำรวจเนี่ย
ครับ อืมอืมอืม
เขาไม่มีคำสั่งเขาทำอะไรไม่ได้นะครับ
ครับ
แล้วเวลาตำรวจแค่ยิงแก๊สน้ำตาไปเขาก็ออกมาโวยวายหาว่าตำรวจทำร้ายประชาชน
อืมอืมอืม
ผมถามจริงๆถ้ามีพ่อแม่ของคุณเป็นตำรวจหรือลูกหลานคุณเป็นตำรวจโดนเข่นฆ่าอย่างนี้คุณจะมีความรู้สึกอย่างไรครับ
ครับ อืมอืมอ่ะเอาล่ะขอบพระคุณครับคุณหลานยาโบวันนี้
ตำรวจเขาอยู่ในที่ตั้ง คุณชุมนุมอยู่คุณก็ชุมนุมไปคุณทำไมต้องไปทำร้ายเขาอาวุธไปเข่นฆ่าเขาทำไม
เอาเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะฮะ ครับครับอ่ะเอาละขอบพระคุณนะขอบพระคุณนะครับ
อะไรเขาอย่างนี้ผมไม่เข้าใจตรงนี้
ก็เป็นความเห็นของท่านผู้ชมผ่านทางโทรศัพท์นะครับเดี๋ยวจะไปดู SMS กันบ้างนะครับก็ระหว่างที่จะไป SMS เนี่ยก็ย้ำกันอีกนิดหนึ่งนะครับในช่วง เทศกาล หลังปีใหม่นะครับก็คือช่วงวันเด็กนะครับวันที่ 11 มกราคม 2557 นะครับก็บอกกล่าวไปถึงแฟนๆรายการอีกครั้งหนึ่งครับ ผมก็จะร่วมกับแฟนคลับทั้งในส่วนที่เป็นแฟนๆของ IBTV นะครับเป็นแฟนคลับทางวิทยุทั้ง FM 96.5 คลื่นความคิดนะครับแล้วก็ 90.5 สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหารนะครับร่วมกับจิตอาสาส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ ในส่วนของสื่อมวลชนนะครับที่อยู่ที่จังหวัดลำปางนะครับเราจะ จัดโครงการปันของขวัญให้น้องนะครับเพื่อที่จะนำของขวัญซึ่งมันน่าจะมีความสำคัญมันน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเด็กๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่เราจะไปเนี่ยเป็นโรงเรียน สอนคนตาบอดนะครับก็จะมีตั้งแต่เด็กปฐมวัยสัก 3-4 ขวบไปจนกระทั่งถึงเริ่มเป็นสาวแล้วก็มีนะฮะชีวิตความเป็นอยู่ของเขานี่ก็ดูแล้วเราก็เห็นอกเห็นใจนะครับเพราะว่า เป็นเด็กที่มาจากหลายต่อหลายจังหวัดนะครับก็อาจจะมีความรู้สึกนะครับเป็นมนุษย์เหมือนกันแต่ว่าเขาอาจจะห่างไกลในสิ่งที่ควรที่จะได้ห่างไกลความอบอุ่นห่างไกลสิ่งที่ควรจะพึงมีเหมือนกับเด็กอื่นๆโดยทั่วไปนะครับเราก็จะรวบรวมนะครับของขวัญนะครับจะเป็นเครื่องแต่งกายจะเป็นเสื้อผ้านะครับจะเป็นอุปกรณ์ถ้าเป็นอุปกรณ์การเรียนการสอนขอให้เป็นอุปกรณ์การเรียนการสอนที่สามารถนำไปใช้กับเด็กพิการทางสายตาได้นะครับสมุดหนังสือโดยทั่วไปเนี่ยอันนั้นจะใช้ประโยชน์ไม่ได้นะครับอาจจะเป็นหนังสือเสียงนะฮะหรืออาจจะรวมไปจนกระทั่งถึงขนมนะครับเรื่องของใช้นะครับพวกสบู่ยาสีฟันผ้าอนามัยก็ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับเด็กๆเหล่านี้นะครับหรือใครจะไปช่วยสมทบทุนเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายในการศึกษาในการเล่าเรียนนะครับของเด็กๆเหล่านี้เนี่ยก็ติดต่อผ่านทาง Facebook ของผมนะฮะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่อาจจะส่งจะขึ้น Facebook นะครับก็คือประจักษ์มวงศานะครับ Facebook ประจักษ์มวงศาเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ PRACHAK นะครับแล้วก็เว้นวรรคนะครับ MAWONGSA นะครับถ้าใครสมทบทุนเป็นทุนการศึกษาเราจะมีใบอนุโมทนาบัตรเท่าจำนวนที่ท่านร่วมนะครับในการที่จะสมทบเป็นทุนค่าใช้จ่ายนะครับทุกอย่างจะโปร่งใสนะครับจะมีการนำเสนอค่าใช้จ่ายรายละเอียดทั้งหมดนะครับก็บอกกล่าวกับท่านผู้ชมเอาไว้ครับร่วมกันนะครับในโครงการปันของขวัญให้น้องครับเป้าหมายของเราก็คือโรงเรียนสอนเด็กตาบอดที่จังหวัดลำปางนะครับเราจะไปกันเงียบๆถึงวันเนี่ยแล้วก็จะไปเลยนะครับเพื่อไม่สร้างภาระให้กับที่นั่นด้วยนะครับเพราะว่าในการดูแลเด็กๆเขาก็อาจจะมีภาระมากพออยู่แล้วนะครับเอาเราไปดู SMS กันสักเล็กน้อยนะฮะ SMS นะครับก็ 7410 นะครับบอกว่าเห็นด้วยนะครับกับโมเดลนายกดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะครับ 7202 ประชาชนจะพึ่งใครเปิดโปงคนผิดก็จะโดนข้อหากบฏนะครับ 1185 ฝ่ายหนึ่งกำลังต่อสู้อย่างกล้าหาญอีกฝ่ายไปไร้ประโยชน์นะครับ 7753 นะครับก็บอกว่าสุดท้ายเป้าหมายแท้จริงก็เปิดเผยนะครับจะจัดตั้งรัฐบาลเองนะครับแล้วก็ยังมี 3186 นะครับฝ่ายรัฐบาลบอกให้ทุกคนเคารพกฎหมายแต่ตัวเองไม่ยอมรับและเคารพกฎหมายของประชาชนนะฮะ31แล้วก็ยังมีนะฮะ9707 นะครับบอกว่าสุเทพไม่ต้องการปฏิรูปเหมือนที่อ้างแต่ต้องการอำนาจหรือเปล่านะครับ1185 ดูสดทั้งวันนะครับจะมาโกหกกันไม่ได้นะ ไม่รู้ไปดูจากตรงไหน 4010 ก็บอกว่ารัฐบาลขายข้าวไม่ได้เงินจ่ายเงินชาวค้างจ่ายเงินชาวนามา4 เดือนแล้วไม่เห็นรับผิดชอบอะไรก็ขออนุญาตกกต.นะในช่วงนี้นะครับ 4469 นะครับตำรวจ ปลอมออกมาทำร้ายประชาชนทหารทำไมยิ่งอยู่เฉยรู้ได้ไงว่าปลอมหรือไม่ปลอมเป็นตำรวจหรือเปล่าเป็นใครก็เปล่าเราก็ไม่รู้นะครับเรื่องอย่างนี้เนี่ยมันต้องมีความรอบคอบนะครับจะไปหุนหันพลันแล่นไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันจะแก้ไขลำบากนะครับก็ไม่สนับสนุนนะฮะให้ใช้การตัดสินใจแบบบุ่มบามนะครับต้องค่อยๆพิจารณาดูเหตุดูผลแล้วก็ดูข้อเท็จจริงนะครับ 4469นะครับบอกว่ายิงปืนไม่ต้องสอนหรอกฉันก็ยิงเป็นนะฮะนี่มีการพูดถึงคุณทารุ้งทาริศด้วยนะครับ มีการ พูดผ่านไปถึงสภาโจ๊กนะฮะคุณเต้นสภาโจ๊กก็มีครับ6067นะฮะแล้วก็ยังมีนะครับ2590พิธีกรควรเปิดโอกาสให้พูดได้เต็มที่คือเราอยากจะเปิดให้พูดเต็มที่แหละถ้าท่านมาแล้วท่านพูดเต็มที่เลยนะครับแต่ว่าที่ผ่านมาก็คือว่าพูดแล้วบางทีมันจับใจความไม่ได้แล้วมันไปเรื่อยฮะเราก็ต้องพยายามที่จะบีบอยู่ในช่วงเวลาที่มันจำกัดจำเขี่ยนะครับเพราะว่ามันใช้เวลาค่อนข้างนานแล้วไม่ได้สาระอย่างนี้นะมันก็ไม่ได้หรอกเราก็อยากให้คนอื่นได้พูดบ้างนะครับแล้วก็มี6334นะครับ คุณคนไทยพูดถูกครับนี่จากแฟนคลับจากหัวหินนะครับ0421วันนี้เขาชุมนุมบ้าน นายกอย่างสงบทำไมใส่ร้ายเขาถ่ายทอดสดทำไม ก็ไม่รู้ฮะวันนี้เขาก็ไปชุมนุมปกตินะครับที่บริเวณโยธินพัฒนา3นะฮะก็เราก็ยังไม่ได้พูดถึงอะไรเลยนะฮะสำหรับเรื่องการชุมนุมที่บ้านนายกรัฐมนตรีนะครับนี่ก็คือบีไฮนี่ก็คือชนทุกปัญหากับสามารถนะครับค่ำคืนนี้นะครับผมประจักษ์ มงษาสวัสดีครับ